โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผมคิวคิวกับพี่ขวัญKNCrazy ครับกัน
วู้ฮู้ สวัสดีค่ะเอ้ยไอฉลาม
เออ เออ
นี่แน่เอ้ยเขาต
โดนไปปะเนี่ย <laughs>
กเรือ
สมหน้านะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม
ว้าย ว้าย
RAFT กันอีกเช่นเคยนะฮะ
ใช่แล้วจ้า
โอเคฮะวันนี้เราก็มาถึงเกาะที่แบบไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยแบบต้นไม้แบบเนี้ย
ใช่มันดูเป็นเกาะใหญ่ๆอ่ะ ไหนขอดูซิต้นไม้
ซึ่งเราก็จะขึ้นไปสำรวจนะฮะ
ตัดได้หรือเปล่า <laughs> ต้นไม้ปลอมเธอ ตัดไม่ได้
สับปะรด
ต้นไม้ปลอมเขาอยากตัดแต่มันตัดไม่ได้
มีอะไรปลอมมากกว่าเธออีกเหรอ
ต้นไม้ปลอมเนี่ย มันตัดไม่ได้
<laughs>
เธอด่าเขาปลอมได้อย่างไรเฮ้ยที่นี่
Red berry นี่กินได้ปะ
มันมีอะไรอ่ะ
Red berry กินได้ปะเขาเก็บมาไม่เขียนตัดหน้าเขาวะ
เฮ้ยเธอ อ๋อ มันมี โอ้โห มันมีเฮลิคอปเตอร์มาตกตรงนี้ ตรงเกาะนี้เห็นปะ
อุ้ย
อู้มีของอะไรอ่ะ
อุ้ยมีหมวกมีหมวก
อะไรอ่ะ มีหมวกไหน ใส่สิ
แล้วก็มีกล่อง
อ้าว ทำไมของมันกระเด็น เดี๋ยวเขาเก็บให้ โอเค
ของเต็มไง
เธอของเต็มไหนใส่หมวกสิ <laughs> อ๋อ หมวกนักบิน โอ้โห
ฮ่าฮ่า
เธอ หน้าตาปกติเธอก็แย่อยู่แล้วนะ ยิ่งใส่นี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย <laughs>
พี่บ่าวนักบินเด้อ
พี่บ่าวนักบินเฉย มีเฮลิคอปเตอร์มาตกที่นี่ ซึ่งเราก็ตัดต้นไม้ได้แค่บางต้นนะทุกคน นี่ตัดไม
ฝั่งไห้ นวะ
ตัดไม้ เธอ
เฮ้ยตอนนั้นก็มีเกาะนะเธอเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เธอขอยืมขวานหน่อยขวานเขาพัง <laughs> ขวานเขาพังยืมของหน่อย
อะไร โอ้คนคราฟมาไม่ได้ใช้เลย
ไม่ต้องใช้หรอกเธออะ
อะไรวะ อุ้ย
เอ้ยหาย
จะหน้ามืดเป็นลมตาย
เป็นอะไรล่ะ
นึง หิวน้ำลืมดู
ก็ลองไปกินน้ำสิ
เออ
อุ้ย อ๋อ อันนี้เหรอที่เธอบอกเธอเจออะ Pick a red berry แสดงว่ากินได้แหละ อ๋อ มันเอาไว้ทำอาหารแหละมั้ง
ต้องลองปลูก
red berry อ่ะ
หรือเปล่า
ก็อาจจะใช่อาจจะปลูกได้
โอ้ย ร่างกายจะขาดน้ำครับผม
ตายแน่ โอเค ตายแน่ โอเค ตายแน่
ไม่ต้องแบ่งพี่ขวัญไปเลยฮะ
เฮ้ย ไม่แบ่งได้ไง แย่ว่ะ
น้ำหมดแล้วน้ำหมดเรือแล้วตอนนี้
แย่มาก แย่มาก แย่สุดๆ ผมกำลังตัดไม้อยู่
เรื่องของคุณเดียวครับ
โอเค มีต้นไหนที่เราสามารถตัดได้อีกบ้าง เหมือนว่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะ
ของกินเพียบ
ทำไมคุณแบบ อิ่มฟินขนาดนั้นนะคุณ คุณอิ่มฟินคนเดียวเหรอ
แน่นอนคนไม่มีของกินแบบคุณน่ะไม่มีสิทธิ์พูดหรอกครับ
คุณอิ่มฟินคนเดียวเหรอ
ผมไปคบกับคนไม่มีของกินครับ
เฮ้ยตรงนี้มีแตงโมผมมีแตงโมกินก็แล้วกัน
แตงโมแตงโม
เราจะไปเกาะตรงนู้นต่อด้วยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราขาดไม้
เจอทำกล่องเพิ่มได้ไหม <chuckles> กล่องไม่พอแล้ว
กล่องเหรอ น่าจะได้นะ ถ้ามีไม้
เอาเมทัลเก็บให้แล้วกันนะเออ
เธอต้องลงไปฟาร์มเหล็กข้างล่างแล้วแหละ scrap อะ
scrap เขามีเต็มตัวเลย
ก็
20กว่าอันอะ
หรอ ก็ไม่ใช่เธอเอาของในกล่องไปเหรอ
<sighs> ไม่ เขาหยิบเองมาหมดเลยว้าย
นี่ไงถ้าเกิดเธออยากให้ของหายใช่ปะ
นี่ ไอ้แน่ไอ้แน
เธอก็แค่คราฟไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวก็หายเอง
่ ครับอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คราฟที่ดักของไง เดี๋ยวเขาคราฟเพิ่มก่อนที่ดักของ
เขาไม่มีใบไม้
เขามีใบไม้นี่เขาคราฟเชือกได้ประมาณนี้
เขามีทุกอย่างแต่เขาไม่มีใบไม้
โอ้ย
ไอ้หลามมันเยอะมากทุกคนไอ้หลามคลองเมือง
<laughs> เยอะตรงไหนมันมีแค่ตัวเดียวแต่ถ้ามันตายแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่
มันเกิดเรื่อยๆแต่
ก็ใช่ไงมันตายปุ๊บเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่
ฉลามอะไม่น่ากลัวเท่าพี่ขวัญหรอกครับ
เฮ้ยบูลลี่เขาเหรอ เขาน่ากลัวตรงไหนเขาอาจจะเป็นคนน่ารักมีแต่น้องๆรักเขา
เธอทำไมเธอต้องชมตัวเองด้วยวะถามจริง
เอ้าเขาไม่ได้ชมตัวเองก็น้องๆเขาก็ชมว่าพี่ขวัญน่ารักน่ารักมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่มีใครชมอ่ะ ความผิดหรือเปล่าพี่ขวัญหน้ายักษ์หรือเปล่า
ป่ะ เฮ้ยไม่น่าใช่มั้งโอเคใส่ร้ายเขาอุ้ยเขาหิวอุ้ยหน้ามืดตามัวหน้ามืดตามัว
ว้าวสแคปเพียบ
กินน่อง กินน่องไก่กินน่องไก่ไม่เห็นอะฉลามมันตายไปแล้วมันไม่มาแล้ว
เคนฉลามมายังดูหน่อย มั่ว
จริง
เฮ้ยเจอ เฮ้ยได้ปลาอะไรอ่ะ
เจออะไรเหรอ
มันมีปลาด้วยเธอเห็นปะ
เออใช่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 
มันตีได้เปล่าอ่ะเอ้ยปลาหมึกอ้าว
ไอ้นี่มันปลาปลากระเป้านี่
เอาแทงดิ
เธอติดพิษเด้อระวังนะมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยระวังมันพิษใส่เธอนะมันพอง
โอ้ย โอ้ยหอกหัก
ใส่เธอนะระวังนะ
มันพองแล้วมันพองแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาตีมันแทนไอ้ปลาปลากระเป้าอุ้ยมันพองอ่ะตัวเบลอเลยอุ้ยแล้วมันก็เป็นอ้าว
เขาไม่มีหอก มันตีตายปะ มันตีตายปะ
มันพองแล้วมันก็ฆ่าตัวตายไปเลยเว้ยเธอแล้วมันก็กลายเป็น <laughs> เป็นสารพิษสีเหลืองๆ
อ่ะแล้วมันไม่มีของให้เก็บเหรอ
<laughs> ไม่มี มันเป็นแค่สารพิษสีเหลืองๆถ้าเกิดเข้าไปโดนน่าจะติดพิษนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปโดนเลยเราถอยห่างจากตรงนั้นแล้ว
จบละ เธอทำไอ้นี่ให้เราได้ใช่ไหม
เราต้องกลับขึ้นเรือแล้ว
หอกเหล็ก หอกฉันพังน่ะ
หอกเหรอมันต้องใช้สแครปมั้งรู้สึกเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เฮ้ยมันมีปืนยิงตาข่ายด้วยอะเอาไว้ทำอะไรอ่ะอ่าอ๋อจับสัตว์
น่าจะจับสัตว์นะเราต้องนอนแล้วแหละมืดตื้อเลย
นอนก่อน ตึ๊ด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 
โอ้
ตึ๊ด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 
นอนแล้วปะเราต้องไปเกาะถัดไปดีกว่าทุกคน
Why
ดึงสมอเรือโอ้โห สมอเรือนี่แบบกระเด็นขึ้นมาเลยทีเดียว
เออ
เราเห็นเกาะอยู่ทางไหนนะต้องถัดจากเกาะนี้ไปใช่ปะไปเราต้องไปทางนี้ก่อนทุกคน ตอนนี้คือฝนตกคลื่นมันก็จะสูงนิดนึงนะคลื่นสูงน่ะเข้าใจหรือเปล่า
ไม่สูงเท่า ใจเธอ
ใช่เขาเป็นคนสูง เพราะเขาสูงกว่าเธอยังไงล่ะ
อะไร
เจ้าอ้วน
อุ้ยปลาแซลมอนไม่แบ่งหรอก
แย่มากๆแย่มากๆ
พี่ขวัญเรียกพี่ต้องอ้วนอ่ะจริงๆพี่ขวัญอ้วนกว่าเยอะ ได้ยังหกอ่ะ
<laughs> ก็ชอบเรียกอะทำไมอะ
ตีฉลามไม่ได้
ก็บอกว่ามันขาดเชือกแป๊บหนึ่งนะครับเชือกอยู่ ได้แล้วครับโอ้โหตอนนี้ของหมดเลยครับผมเอาไปครับหอกอันไม้ใหม่ไม้ใหม่
เอามา ขี้โกงว่ะ
<laughs> อะไรเหรอ
เนี่ย
อะไรเหรอเอ้ย
ช่วยเขาแล้ว อย่างเราจะปล่อยเขาตายอย่างอเนจอนาถ้
ไม่ได เธอจะปล่อยเขาตายไม่ได้นะขาดเขาไปเธอจะอยู่ยังไง
เรื่องของใคร โอ้ยสบาย
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนรู้อันนี้กันนะคะเขาเรียกว่าเป็นแร่
จะไม่เหลือไม่ไปเลย
copper ingot นั่นเองนะคะมาค่ะ
แต่เราว่าไม่ใช่ทางนี้ว่ะมันไม่สามารถไปได้ว่ะ
เรียนรู้เล ย มันได้เดี๋ยวเขาพายเรือให้นี่ตอนนี้เราสามารถเรียน
ห่างไกล
เป็นบอร์ดนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะทุกคนปะเรียนรู้เลยเฮ้ยเธอรู้เปล่าว่าตอนนี้เราน่าจะ
เอาทำอะไร
craft ไอที่ดูสัญญาณอะ
โอ้ยปล่อยมันไปก่อนเราต้องขยายเรือเราให้ใหญ่ก่อนตอนนี้แบบ
นั่นแหละแต่หมายถึงว่าแค่บอกว่าตอนนี้มัน craft ได้แล้วนะเพราะว่าเราเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว
เรามีความคิดว่านะคีเอ็น
ไหนเหรอ
เดี๋ยวเราจะต่อ ขยายมาทางนี้เราก็ทำเป็นชั้นสองตรงนี้
ทำไมเธอไม่ไปเกาะนั้นแล้วอ่ะ
เจ๋ม ก็เรือมันมาทางนี้อ่ะ
เพราะเขาอยากไปเกาะนั้น
เห็นไหมของอยู่ตรงนู้นเต็มเลยน่ะขยันไปจริงก่อนเนี่ย น่าปล่อยทิ้งไม่ได้ก่อน
ก็อยากไปเกาะ ชอบติดเกาะนะ
ได้งั้นเดี๋ยวถึงก่อนหน้าเธออยู่ก่อนไปเลยนะเดี๋ยวเราจะถอดสมองออก
<laughs>
ดูซิว่าเธอจะอยู่รอดไหม
อยู่รอดดิ คิดว่าเขาจะไม่รอดหรอ
เยี่ยม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉลามบ้าออกไปนะ
เฮ้ย เออไอ้ไล่ไล่ไล่ เฮ้ยฉลามฉลาม
<laughs> อะไรเขาไม่ใช่ฉลามซะหน่อยมั่ว
เฮ้ยพายุเลยพายุ
เดี๋ยวจะโดนนะนักบินอยากจะตกเรือแทนเปล่าฮะอยากจะตกเรือแทนเปล่าตกเรือแทนเปล่าฮะ
อะไร เราไปเลยเจ๊
อะไร
นี่เรือผมนะ
นี่เรือฉันต่างหากล่ะฉันเป็นคนสร้างเองคนเดียวกับมือ
เออเหรอ
เหนื่อยมากๆเลย
รู้สึกว่ารอบเนี่ยโอเคเป็นคนสร้างแถวไอ้ตะไคร่เนี่ยโอเคก็เป็นคนทำ
อย่าพูด อย่าพูด อย่าพูดอย่าพูดเลยอย่าพูดเลยถ้าไม่มีเครื่องกรองน้ำ
อย่าพูดคุณอะ ปากคุณอะ
ถ้าไม่มีเตาเผาอาหารอย่างดีเธอจะทำอะไรได้ไหมถามก่อน
ปาก เยอะแยะผมก็ค้ำไงผมก็ค้ำเองได้ทำไมอะ
<laughs> มั่ว
เฮ้ยนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ล่าฉลามล่าฉลามก็มาดิครับอยู่ไหน
เอ้ยเอ้
นี่มันอยู่โอเคเออโอเคสู้ๆโอเคสู้ๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคสู้ๆโอเคสู้
ยมาดิ เอ้ย เอ้ย <laughs> ทำไม ไม่ดีไปแล้วอ่ะ
มันนี้เดี๋ยวมันก็กลับมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะมากัดเขาโอเคแทงมันเฮ้ยมันกัดโอเคจ้ะโอ้ยโอ้ยมันดริฟฉลามดริฟฉลามมันดริฟมากัดเขาเมื่อกี้
มันอยู่ไกล จะต้องล่อมันมาที่ตื้นเว้ยแล้วเธอค่อยกระโดดลงไปแทงมัน
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเขาแทงมาสักหนึ่งทีเขาแทงได้หนึ่งทีเฮ้ยตอนนี้มันเริ่มเจ็บแล้วมันเริ่มเจ็บแล้วมันเริ่มเจ็บแล้วมันมาหาเขามันมาหาเขาเธอมาหาเขาดิได้ช่วยกันแทงนี่หน้าเขา
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ไหนวะ
เอ้ยหนึ่งทีหนึ่งที
แบบเขามาซ้ายเธอก็ไปขวาเขามาขวาเธอไปซ้ายอ่ะ
เอาเดี๋ยวมันก็มาหาเธอแล้วเขาขึ้นก่อนเขาพักก่อนเดี๋ยวเขาตาย
โคตรเกลียด
<laughs> เลือดเขาน้อย
ไหนวะ
น่าจะกำลังมานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วละ มาดิครับก็มาดิครับ
พักกินอาหารก่อนครับเฮ้ยจังหวะนี้ครับเอ้ยผ่านบ่องโอเคโดนกัดเต็มๆครับ
เอ้ย โอ้ย ไอ้นี่แน
<laughs> โดนกัด่ เดี๋ยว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 เธอแทงมันทะลุเรือเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเขาเป็นตัวล่อให้โอเคจัดการมันอ๋อ
<laughs> เธออย่าล่อตรงนั้นดิเธอต้องล่อฝั่งนี้
เฮ้ยมันไปแล้วมันตามเธอไปแล้ว
โอ๊ย
โอเคโดนอ้าวตายแล้วเย้เราจะได้ลงไปขุดของอย่างสบายใจเลยทุกคนอ้าว
ต้องเอาตัวแข็งนิดหนึ่ง
พี่ลืมไปว่าที่ขุดพี่พังฮุกพี่พังพี่ต้องคราฟฮุกเพิ่ม
ตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อุ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดไรล่ะ
ปลาดุก ปลาดุกย่าง
โอเคครับเพิ่มแล้วไปเร็วเร็วเร็วต้องรีบไปขุดของแล้วจังหวะนี้ น้องหลามไม่อยู่หนูร่าเริง
เรามีหัวฉลามห้าหัวแล้วแสดงว่าเราฆ่ามันไปห้าตัว
ใช่เราฆ่ามันไปเยอะมากเฮ้ยนี่ไง metal ผมทำคนเดียวทุกคนดูดิหน้าที่ทำทุกอย่างเผาแร่ขุดแร่โอเคทำเลยแค่หาอาหาร
โอ้โหกี้หาอาหารฆ่าฉลาม
มันก็แค่หาอาหาร แค่นั้นเอง
ซ่อมเรือขยายเรือโอ้โหพูดมานี่ก็เกือบหมดแล้วนะเธอทำแค่แรกนิดเดียวเลิกคุยกับพี่ขวัญดีกว่าวะเลยเถอะ
แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง แค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นั้นเอง ทำพูดทำพูดทำพูดหิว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 ไหนละอาหารน่ะคนทำอาหารน่ะ
เพอเจอ หาเองดิ
เฮ้ยปลาตัวเบลอเลย อร่อยอร่อยจังเลยนะ
อุ้ยทะเลโคตรมืดอ่ะ
ปลาตัวเบลอเลย
ทุกคนพี่หาแร่ไม่เจอว่ะ
โอเคเขาหาแร่ไม่เป็นโอเคหาแร่ไม่เป็น
พี่ขวัญขุดหมดแล้วแหละ พี่ว่าพี่ขวัญขุดหมดแล้วเชื่อไหม
มั่ว ยังมีอยู่เขายังดูไม่ครบก่อนเลย
เฮ้ยหน้าตามันแบบ เอ้ยเอ้ยกัดตูเหรอกัดเหรอกัดเหรอเอาไปกินเอาไปกิน
<chuckles> เขาทะเลาะกับฉลามว่ะทุกคน
อ้าเนี่ยมันทำไมอีกรอบนึง
<laughs> มีคนโดนกัด <laughs> มีคนโดนกัดไปจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจากเกาะนี้แหละไม่มีอะไรให้เราฟาร์มละเราจะต้องมุ่งหน้าสู่เกาะถัดไปอุ้ย
สรุปวันนี้ เรามีอะไรใหม่บ้างเราเล่นมานานมากแล้วเรายังไม่มีอะไรพัฒนาเลย
ก็คราฟได้แล้วเธอบอกไม่ให้คราฟเองเขาก็ไม่รู้ทำอะไร
ครับอะไร
ก็บอกว่าพวกวิทยุเสาเนี่ยทำได้แล้วแต่เธอบอกว่ารอขยาย
อ๋อ
นี่ก่อน
ต้องขยายก่อนใช่ใช่
ก็ตามนั้นก็เท่ากับว่าวันนี้เราก็คือได้กับดักไงล่ะ
มีนาฬิกามีอะไรโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับว้าวโห ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ยเกณฑ์ดูดิ เตะบอลได้เลยอะ
ก็แน่นอนน่ะไม้เขาทั้งหมดอะ <chuckles>
วู้ความสามารถของช่าง
ไม่ต้องห่วงความสามารถเลยไม้เขาล้วนๆของเขาล้วนๆ
นะ เธอไม่
โอ้ยเก็บไม่ได้
มีสิทธิ์พูด
ไม่มันเป็นของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์พูด โอ้ย ฉลามนี่นะ
<chuckles>
จะกัดเราเหลือเกิน เออเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย เราแค่ทำยกสูงขึ้นมาเป็นชั้น2ก็น่าจะสวยอยู่นะ
โอเคฮะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็ขยายเรือมาได้แบบ โอ้โห มหาศาล นะ
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
ก็
<laughs>
โอ้ยเยอะนะ ถ้าเทียบกับทรัพยากรที่ใช้ไปนี่เยอะมากเลยนะ เนี่ยแล้วก็ไอ้แผงเนี่ย
ก็ได้อยู่ แล้วก็ได้พวกกับดัก
ไอ้แผงเนี่ยทั้งแผงอะ ไอ้ตะข่ายเนี่ยทั้งแผงเนี่ย
ใช่ได้กับดัก
โอ้โหใช้โคตรเยอะอะนะครับ ซึ่งการที่เราทำได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาในการฟาร์มพอสมควร แล้วข้างหน้ามีเกาะด้วยนะครับ แต่ว่าพี่หยุดเรือไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ก็ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ผมคิดว่า part หน้าเนี่ยจะเริ่มต่อชั้น2 แล้วก็เริ่มมีวิทยุอะไรแล้วแหละ
ใช่แล้ว
นะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย